สาเหตุที่ทำให้คุณมีปัญหาการนอน
คุณมันห่วย งานง่ายๆแค่เนี้ยคุณยังทำพลาดเลย รีบแก้ไขผมเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่งั้นผมไล่คุณออกแน่
หุ่นแก ไล่ออกเลยอะ ก็สมควรแล้วล่ะทำพังซะขนาดนี้
ถ้าไม่เสร็จไม่ต้องกลับบ้านนะวันเนี้ย
เครียดงาน
แล้วคุณอย่าปล่อยความโง่ของคุณนะมาทำงานที่พังอีกเข้าใจไหม
เครียดเงิน
ปอบลูกหน่อยลูกร้องอ่ะได้ยินไหม เสร็จแล้วก็เอาจานไปล้างด้วยนะ ผ้ากองอยู่ทั่วบ้านอ่ะ เก็บผ้าแล้วเอาไปซักด้วย โอ๊ย
เครียดคน เจอแบบนี้หลับไม่ลงหรอกครับ
เธอกินอะไรอ่ะ
ก็ Lazy Nize ไง จากการทำงานร่วมกันของ แอล-ธีอะนีน กาบา คาโมมายล์ Extract และแมกนีเซียมอะมิโนแอซิดคีเลต
แล้วมันดี
แม่ นิ่มเลย